สวัสดีครับ JossWayar นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับ Mint Magazine ในคอลัมน์ Mint Six Pack นะครับ ซึ่งจอร์จจะมารับบทเป็นเทรนเนอร์นะครับ ในฐานะที่เป็น Mint Six Pack คนแรกนะครับ ก็จะมาสอนการออกกำลังกายง่ายๆนะครับ ในตอนนี้ซึ่งทุกคนต้องรักษาระยะห่าง ยิมปิดไม่สามารถออกกำลังกายได้นะครับ จอร์จก็เลยอยากจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายง่ายๆ แค่ สาม ท่า แล้วก็ทำเป็น superset ก็คือทำทั้ง สาม ท่าให้เสร็จภายในทีเดียวเลย แล้วก็นับเป็น หนึ่งเซต เดี๋ยวเรื่องเวลากับ repetition เดี๋ยวเรามาว่าอีกทีนะครับ สำหรับท่าแรกนะครับก็คือ burpee เดี๋ยวทำแบบนี้ครับ burpee ปุ๊บก็ลงไปท่า push up ขึ้นมา กระโดดนับเป็นหนึ่งนะครับ นี่เรียกว่าท่า burpee โอเคท่าที่สองก็คือ push up นะครับก็คือวิดพื้น ปึ๊บ สำหรับคนที่ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่แข็งแรงนะครับ ก็ให้วิดพื้นปกติได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่แข็งแรงพอหรือว่า upper body ยังไม่มี strength พอที่จะทำ normal push up ได้นะครับ ให้เราเอาเข่าชันแบบนี้นะครับ เพื่อทำให้มันง่ายขึ้น แบบนี้นะครับ ขึ้นลง โอเคสำหรับท่าสุดท้ายนะครับก็คือ reverse lunges นะครับ ให้เราถอยหลังไปแบบนี้ ตัวตรง พยายามให้ body ของเราตรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ได้ เก้าสิบ องศานะครับ เข่าไม่เลยนะครับ ขึ้นมาหนึ่ง ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ ทั้งหมดสาม exercise นะครับทำ exercise ละ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับทำทั้งหมด สาม ท่าให้เสร็จเลย แล้วก็พักประมาณ หนึ่ง นาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่ง กี่เซตนั้นแล้วแต่ตัวเองเลยครับ ให้ทำไปเรื่อยๆ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆ สมมุติว่าที่นี้เราทำได้ทั้งหมด สอง เซตอาทิตย์หน้าก็ทำสัก สาม เซตก็ได้ครับ ออกกำลังกายแบบนี้มันจะเป็น cardio รวมถึง resistance training ด้วยนะครับ ก็ได้ออกกำลังกายทั้ง upper body หน้าอกหัวไหล่ tricep แล้วก็ lower body เป็นก้นขาหลังแล้วก็ขาหน้าด้วยครับ สู้ๆสำหรับวันนี้นะครับจอสก็มี playlist มาแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงระหว่างออกกำลังกายเหมือนจอสนะครับก็อยากจะแนะนำ playlist ให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลย Brockhampton นะครับเพลง หนึ่งเก้าเก้าเก้า Wildfire นะครับเพลงนี้เป็นฮิปฮอปมี groove นิดนึง รับรองว่าสำหรับ warm up สนุกมาก ๆ เพลงที่ สอง นะครับ อันนี้สำหรับเซตที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว เราเหนื่อยเราต้องการพลังของผมจะเปิดเพลง Gunslinger ของ Avenged Sevenfold นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ สาม ใครที่ชอบแอนิเมชันเหมือนจอสนะครับเปิดเพลงเปิดเขียนว่า One Punch Man นะครับ theme song ได้เลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากจอสด้วยนะครับ กับ Mint Magazine Volume ห้า นะครับ เป็น Mint Six Pack คนแรกนะครับ ดีใจมาก ๆ เลย ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ